หิว หิวไหมบอม บอมหิวไหม ไม่ได้ยินโอเคก็พอดีผมเพิ่ง เลิกงาน <laughs> กี่โมง เห็นไหม น่าจะ 2 ทุ่มครับเดี๋ยวผม จะไปกินโรตีเขาชื่อโรตีอะไรนะลืมไปละ
ตรงไหน
ตรงหน้าโรงพยาบาลอะ
ไม่รู้จัก
ตรงเนี้ยราชพฤกษ์อะโรตีอะไรนะโรตีป้าจำรัสเลยทักอย่างนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคเดี๋ยวรอแฟนผมแต่งตัวก่อน เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินกัน ต้องขายสิ นี่ไง ถึงแล้วแหม่ไม่ขายได้ไง โดคุณบอม โอเคถึงแล้ว จอดตรงนี้ดีกว่า นี่ มาถึงแล้วกินอะไรนะ มาถึงแล้วกินอะไรนะ กินอะไรนะ ธรรมดาหนึ่ง <laughs> เอา ต้องจดไหมครับ เอาธรรมดาหนึ่งครับใส่ไข่หนึ่งครับแล้วก็โรตีกลมหนึ่งครับ เมนูมีอะไรบ้างโรตีธรรมดาโรตีใส่ไข่โรตีใส่ไข่ตัดกรอบ โรตีกลม25 บาท โรตีตัดกรอบก็มีนะครับโรตีตัดกรอบใส่ไข่โรตี ฝอยทองมะพร้าวอ๋อข้างล่างเป็นท็อปปิ้ง มีเพิ่มชีสด้วยกล้วยหอม ไมโล เมนูแนะนำมีตัดกรอบ กล้วยช็อกนะครับแล้วก็ ตัดกรอบคอมโบหวาน ตัดกรอบคอมโบแยม ตัดกรอบหยินหยาง ใส่ ไข่ สอดไส้มะพร้าวอ่อน ถ้าหนูเรื่องต่างโอเคเดี๋ยวผมนั่งรอก่อน เขามีเยอะนะมีโป้งเหน่งขายด้วย เห็นไหม โรตีลาวาเนย โรตีกล้วยหอมโอ้เมนูเยอะมากเลย ชื่ออะไรนะ ร้านโรตีป้าจำรัด แฟนผมนั่งรออยู่นู่น ปล่อยรออยู่นู่นเลย เดี๋ยวผมสั่งไป3 อย่างนะมีธรรมดาหนึ่งให้แฟนแล้วก็ผมเอาใส่ไข่ แล้วก็โรตีกลมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะ <laughs> เดี๋ยวลองดู มีหลายอย่างอะ ตัดกรอบหยินหยางเหรอตัดกรอบเลย บริการวันตั้งแต่ร้านเปิดตั้งแต่ 4:30ครับถึง 5 ทุ่มครึ่ง ร้านอยู่ตรงเขาเรียกว่านะแถวราช ตรงไหนนะ ตรงข้ามโรงเยื้องๆโรงแรมอู่ทอง ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรบอก
ฮะ
อ๋ออยู่อันเนี้ยอ๋อโรงพยาบาลอะไรโรงพยาบาลกรุงเทพเหรอ อ๋ออยู่ข้างๆโรงพยาบาลกรุงเทพ
วันเด็ก
ใช่ไหมโรงพยาบาลกรุงเทพอ่ะ อืม ครับตรงนู้นโรงแรมอู่ทอง
ที่บริจาคเลือด
โอเค
ใช่ไหม
ครับรอบๆ นี่นะครับถ้าใครมานะก็อยู่ตรง โรงแรมกรุงเทพอะครับฝั่งเดียวกับโรงแรมกรุงเทพ
เปียก
ตรงข้ามโรงแรม เยื้องๆกับโรงแรมอู่ทอง ตรงยูเทิร์นพอดีเลย นี่ตรงหลังร้านก็จะมี ตู้กรุงไทย ครับ ผมสั่งไป3อย่าง เดี๋ยวจ่ายตังค์กัน <laughs> ของผมเท่าไหร่ครับ
55ครับผม
ครับ
โรยน้ำตาลไหมคะ
อ๋อไม่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรารอนะครับ ข้างก็มีร้านนะมีร้านโจ๊กมีไก่ทอด เมื่อฝั่งตรงข้ามก็มีหม่าล่ามี หอยคอน เอ้คูคอนเหรอหอยแซ่บ เรารอก่อนนะครับ จะไปกินห้องหรือว่านั่งกินแถวนี้
เนี่ยนางกินข้างนอกเนี่ยออกมาแล้วอะ
นั่งกินตรงไหนเดี๋ยว
ไม่รู้ค่ะเขาจะ
อ้าว <laughs> นั่งกินตรงไหนดีไม่รู้
ไปริมน้ำ
<laughs> ฮะ
ขี่ไปริมน้ำ
ไปเพื่ออะไร ไกล
อ้าว
ไปเพื่ออะไรมันไกลอ่ะ
แล้วจะไปไหนล่ะ
ไปริมน้ำริมน้ำมีอะไรอ่ะ
ไม่มีแต่ว่า
ผม มันอะไร มันอะไร
มันก็มีน้ำให้ดูนะ
<laughs> มีน้ำให้ดู โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีตอนกินดีกว่า นี่ครับอาหารอย่างแรกมาแล้ว ตักให้พี่ดูหน่อยสิมีอะไรบ้าง พอดีผมมาหาที่นั่งกิน โรตี <laughs> แต่ดันมาเจอร้านสเต็กก็เลยมานั่งโอเคมีอะไรบ้างครับ
มีกุ้ง
ตัวใหญ่นะ นี่ฉ่ำๆเลยแล้วก็
แล้วก็มีหอย
หอย
หอย หอยหอยหอย
อะไร
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
เหรออ๋อแล้วก็มีปลาหมึกอันนี้นะหน้าตา น่ากินนะโอเคเดี๋ยวรออย่างที่สองมา
แล้วก็เป็นหมึกอะไรเนี่ย
หมึกปลาหมึกครับ เป็นใช้ปลาหมึก โอเค
แล้วก็มีลูกชิ้น
ต้องตรงนี้
แล้วก็จะเป็นผัก
โอเคเดี๋ยวรออย่างที่สองมาครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีก มาแล้วครับอย่างที่สอง อะไรนะสเต็กหมูฉ่ำชีสครับ มีไข่ให้ด้วยนะ เส้นสปาเกตตี้ แล้วก็มีบรอกโคลี่มีผักนะครับแล้วอันนี้น่าจะเป็นชีส หมูโอเคเดี๋ยวผมลองกินกัน
ล่าสุดแมงลงแล้ว
แมงลงเหรอเอาแมงออกครับ ไป
อ่ะ
เอ้ยมาตรงชีสด้วย
เอามือสิ
เอาจับบอกดิจับสิครับ จะกินไหมลองไหม เอาดิอ่ะ
กินก่อนเลยกินก่อนเลย
ถ่ายหน่อย โอเคดูผมลองก่อน นะลองก่อนนะ <laughs> ไม่เคยกินด้วย กินอะไรก่อนเขากินอะไรก่อน
ไม่รู้
แม่แล้วจับอย่างนี้นะ
เธอก็ลองหมูก่อน
ครับลองหมูนะ ชีสยืดๆเลย เดี๋ยววางไว้นี่นะครับ นี่นะชีส
ยืดเลยโอ้ย
ยืดแล้ว เดี๋ยวผมลองก่อน ร้อนไหมเนี่ย
โอ้ยอร่อย คำเดียวรู้เรื่อง
เขามีน้ำซอสมาให้เลยนะครับ เขาจะอยู่เลย เดี๋ยว ร้อน <laughs> อร่อย สุกกำลังดี ลองไหม อ้าว วิไหนอ่ะ
เอามีดปะ
โอ้ย อ่ะ กินข้าวมาแล้วเหรอ
เออถ้าไม่กินข้าวนะ
<laughs> เหรอ อ่ะลองไหม เสียดายนะกินข้าวมาแล้วร้อนนะระวังนะ นี่ วางเลยครับ
มันไม่ยืดแล้ว
ไม่ยืดแล้ว คุณลุงบอกไม่ยืดแล้ว
เขามีซอสให้นี่
อือ เฮ้ยลองกินธรรมดาก่อนสิ
ไม่เราก็อยาก
อ่ะใส่ซอสด้วยอ่ะ เอา ตรงนี้ ยืดเลย เป็นไง อร่อยใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมกินเสร็จก่อนเดี๋ยวผมต่อไปนี่ <laughs> หลักๆเราอยู่นี่
นี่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 เธอ
<laughs> มีเส้นสปาเกตตี้ให้ด้วยโอเคนะ <laughs> ไม่รู้ว่าใครหิวกันแน่ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมถ่ายอันนี้ให้ดู
กลมคืออะไรอะ
ไข่กลมก็ใส่ไข่กลมไง
กลมกับไข่
ใช่รีวิวให้พี่ด้วยธรรมดา
เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
แล้ว
ธรรมดาใช่ไหมอันนี้
เขาไม่มีขยะให้หรอ
ทิ้งไว้นี้เลยก็ได้ครับ รีวิวอะครับ
มันจะไม่กรอบแล้วอะเพราะว่าเราสั่งมานานแล้วแต่ก็หน้าตาน่ากินนะ
ลองกินดู
อืม
เป็นไหม
เหนียว
<laughs> ก็แม่สั่งเขาให้เขากรอบ
เหรอ
อืม
อ๋อ <laughs>
มันถ่ายอยู่แล้วดับแล้วนะ
เหรอ
เป็นไงมั่ง
หอม ถ้ากรอบจะอร่อยมาก
เหรอ
แต่นี่มัน
ไม่นานแล้ว
ไม่กรอบมันเหนียวอะค่ะ
มัวแต่หาร้านนั่งกินกัน <laughs> เนาะ แล้วอร่อยไหม
นมน้อยไปหน่อย
น้อยมาก น้อยมาก ลงมาเยอะแล้วกรอบจะอร่อยกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
เราไม่ได้สั่งเขาเนี่ย ถ้าเราสั่งเขาพี่ว่า เขา
ถ้าแขกทำอะอร่อย
เหรอ
อืม
โดยสรุปแล้ว
มันก็
อร่อย
หอมแหละแต่ว่าเหนียว
เหนียวเพราะว่า เราขี่รถมานานแล้ว
อืม ว่าที่เรามานานแล้ว
โอเค อันนี้ธรรมดานะครับโรตี เดี๋ยว ผมจะ กินสเต็กหมดก่อน ผมจะ กินอันใส่ไข่แล้วก็อันวงกลมนะครับ เห็นหน้าพี่อยู่ใช่ไหม
เห็นคือของมาถ่ายให้
โอเค มาแล้ว ผมกินสเต็กเสร็จแล้ว เดี๋ยวอันนี้ผมลองกินใส่ไข่ก่อน ใส่ไข่ มันเย็นไหมก็เย็นนิดๆเลยครับ <laughs> กว่าจะหาที่นั่งกินกันได้ ฉีกก่อนนะลองก่อนคำแรก
คำเดียวรู้เรื่อง <chuckles>
อืม อร่อย เมื่อกี้ของบอมเหนียวใช่ไหม อันเนี้ย เหนียวไม่มาก ไข่เคลือบกำลังดีครับ แล้วก็ เมื่อกี้ของเรานมน้อยใช่ไหม อันนี้นมเยอะมากเลยนะครับ
ไม่ได้ใส่น้ำตาลด้วยเหรอของหนู
ใช่ใช่ไม่ได้ใส่พี่บอกเขาไม่ให้ใส่น้ำตาลแค่นมอย่างเดียวก็น่าจะพอละ
โอ้ยหนูก็ว่าทำไมมันไม่หวาน
อร่อยครับ อร่อยครับ โอเคอ่ะ เดี๋ยวผมลองกินนี่หมดครับ
กินเยอะขนาดนี้แล้วจะนอนตอนไหนเนี่ย
ตอนไหนก็ตอนนั้น อืม อืม อืมอร่อยครับ
เธอจะกินหมดสองอันเลยเหรอ
อร่อย
เธอจะกินได้สองอันเลยเหรอ เธอไม่จุกเหรอ
เดี๋ยวรอลองดูก่อน
สเต็กกับอันวันละเหอะ กินคนเดียว
อือหือ อืม
<chuckles>
อร่อยครับ อร่อย ตัวนี้กลม ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงกลม <laughs> ผมกินไม่หมดนะอันนี้ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนมันคืออะไร ไม่เคยเห็นเหมือนกันโรตีกลมว่ามันคือแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วรสชาติมันจะแตกต่างกับ ใส่ไข่ไหมกับ ธรรมดาไหม อ่า เนี่ยครับมันจะกลมๆแบบนี้เห็นไหม แล้วมันน่าจะกรอบๆนะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อน มันกรอบครับ
รสชาติเป็นไง มีไข่ไหมไม่มี
เดี๋ยวลองดูก่อน
โรตีนิ่ม มะพร้าว
มันจะคล้ายๆกับ โรตีธรรมดาครับแต่เหมือนเขา เอามาห่ออีกอะ ข้างในครับ
เออ
เขาห่อไปกลม
เออ
ๆมันจะแน่นกว่าธรรมดา เหมือนใส่นมใส่อะไรเยอะกว่าด้วย แล้วมันจะออกกรอบๆครับเนี่ยเหมือนเขาห่อไปอะ อันนี้อร่อย แต่อร่อยนะถ้าใครชอบกินธรรมดาแล้วแบบว่า อยากกินแบบแน่นๆกัดแน่นๆนิ่มๆอะครับกรอบนอกนะนุ่มในอันเนี้ยอร่อย โอเคครับก็ ตอนแรกก็จะกินแค่โรตี <laughs> ไหลไปเรื่อยจนมาถึงริมน้ำ แล้วก็มาสั่งอะไรนะ
สเต็กกับยำ
สั่งสเต็กกินแล้วก็ยำกิน โดยส่วนตัวครับถ้าเนี่ย โรตีอันเนี้ยผมว่าอร่อยหมดทุกอย่างเลย ถึงแม้ไอ้อะไรนะธรรมดาผมจะไม่ได้กินแต่ว่าผมว่าอร่อยอร่อยยังไงก็อร่อยครับ
อร่อยแต่เหนียว
ถ้าใครจะ มากินนะก็ใครมาพิโลกครับก็อยู่ แถวราชพฤกษ์ตรงข้ามกับโรงแรมอู่ทองครับ อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลกรุงเทพ อยู่เยื้องๆกันเลยใครมาก็แวะมาได้ครับโอเคครับ
ตรงไหนอะ